สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง BKRENT ทุกท่านเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงโปรแกรม System P O นะคะ หรือว่าเป็นโปรแกรมบริหารร้านค้าปลีกนั่นเองค่ะ เราก็จะพูดนะคะ ตั้งแต่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยซื้อโปรแกรมไป เราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยละ ลูกค้านะคะก็จะได้หน้าตาของโปรแกรมนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ System P O S เป็นโลโก้แบบบาร์โค้ดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปค่ะ ใน System P O S นะคะ มันค่ะก็จะให้เรานะคะป้อนรหัสผ่านผู้ใช้ระบบก่อน เมื่อลูกค้านะคะได้ไปเนี่ยอันดับแรกเนี่ยรหัสมันก็จะเป็น ศูนย์ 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 ก่อนใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยก็เพื่อให้ลูกค้าว่าจำง่ายก่อน แต่ว่ารหัสผู้ใช้นะคะและรหัสผ่านเนี่ยลูกค้านะคะสามารถไปแก้ไขนะคะ ปรับเปลี่ยนที่หลังได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้โอเค เข้ามานะคะในหน้าแรกของ System P O นะคะ ก็จะเจอกับรายการการขายนะคะ ซึ่งเป็นเมนูลัดตรงนี้ในส่วนของสินค้าค้นหาและในส่วนของ option ค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีตั้งแต่รายงานประจำวันรายงานนะคะ ข้อมูลหลักเมนูแอดมินแล้วก็การจบการทำงานค่ะ เอาล่ะ เมื่อเราได้ System P O S มานะคะ เราต้องการจะขายของหน้าร้านของเราอันดับแรกเลยนั่นก็คือ เราต้องลงข้อมูลของสินค้าในร้านของเราก่อนใช่ไหมคะอ่าเราก็มาในส่วนของสินค้าเลยนะคะการลงข้อมูลในรายการสินค้าเนี่ยทำได้สองแบบก็คือแบบแรกก็คือเราเนี่ยสามารถพิมพ์รหัสลงไปได้ สมมติว่า สินค้าของเรายังไม่มีบาร์โค้ดใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากสินค้าของเรามีบาร์โค้ดค่ะ โปรแกรมนะคะก็รองรับเครื่องสแกนเนอร์นะคะ เราก็สามารถใช้เครื่องสแกนเนอร์เนี่ยสแกนสินค้าที่มีบาร์โค้ดลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเราสแกนบาร์โค้ดนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลเลยนะคะ ตั้งแต่รหัสบาร์โค้ดแล้วก็ชื่อของสินค้าต่างๆนะคะ สมมติว่าสินเพราะว่าสินค้าชิ้นนี้เราลงข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากสมมติว่าสินค้าของเราล่ะ ยังไม่ได้ลงข้อมูลนะคะ มันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองมาสแกนสินค้ากันค่ะ อ่าเป็นกระป๋องนี้แล้วกันนะคะอ่าลองสแกนดู อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรามีแค่ชื่อใช่ไหมคะกับรหัสบาร์โค้ดแต่ว่าในส่วนของชั้นว่างจำนวนต่างๆเนี่ยอันนี้เราต้องลงข้อมูลเองค่ะ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยตั้งแต่ชั้นว่างแถวนะคะ ใน shelf ในร้านของเรานะคะ ก็สามารถกำหนดได้เลย อันนี้จำนวนก็คือจำนวนในสต็อกนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมีในสต็อกเท่าไหร่ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ต้นทุนของสินค้าค่ะ ก็กำหนดได้เลย แล้วก็ราคาที่เราจะขายนะคะ รวมถึงราคาที่เราจะขายให้สมาชิกค่ะ ก็สามารถกำหนดได้เลยนะคะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของจุดสั่งซื้อนะคะ จุดสั่งซื้อก็คือว่าเป็นจุดที่เมื่อสินค้าของเรานะคะ ถึงในจุดนี้แล้วเนี่ยต่ำกว่าจุดนี้ก็คือโปรแกรมมันก็จะเตือนให้เรานะคะ ซื้อสินค้ากลับมาเติมในสต็อกนั่นเองค่ะ เป็นจุดที่เราซื้อสินค้ากลับมาเติมเข้าในสต็อกนั่นเอง แล้วก็จะมีแต้มนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะคะสุดท้ายก็คือว่าเป็นในส่วนของวันหมดอายุของสินค้านะคะ ก็สามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนนี้ก็จะมีตั้งแต่ประเภทบริษัทแล้วก็หน่วยนับนะคะ หากเราต้องการจะเพิ่มนะคะ ประเภท เข้าไปในระบบของเรานะคะ สามารถคลิกที่ตัวบวกตรงนี้ได้เลยค่ะอ่าแล้วก็พิมพ์ชื่อประเภทแล้วก็กดบันทึกเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการจะค้นหาสินค้าทั้งหมดในร้านของเราทำอย่างไร นี่เลยค่ะ เพียงแค่กดค้นหานะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลสินค้าในร้านของเราทั้งหมดเลยนะคะ หรือหากเราจำชื่อได้นิดหน่อยอ่ะสมมติจำได้คำว่าไก่ก็ค้นหาได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลสินค้าที่มีคำว่าไก่ขึ้นมาให้เราค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะสำหรับการลงข้อมูลนะคะ ในส่วนของสินค้าค่ะ เมื่อเราลงข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนสิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คืออย่าลืมกดบันทึกข้อมูลค่ะ เพราะว่าหากเรานะคะลงสินค้าแล้วไม่กดบันทึกนะคะ สินค้าเนี่ยมันก็จะไม่มาขึ้นในส่วนของรายการขายค่ะ โอเค เอาละค่ะ เมื่อเรานะคะลงรายการสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการขายการขายหน้าร้านของเรานั่นเองค่ะ เรานะคะก็มาในเมนูนี้กันเลยนะคะสำหรับเมนูในส่วนของรายการขายนั่นเองค่ะ ในการขายสินค้าหน้าร้านนะคะ เมื่อเราเนี่ยลงรายการสินค้าแล้วนะคะ เราค่ะก็เพียงแค่ใช้เครื่องสแกนเนอร์นะคะ สแกนสินค้าที่มีบาร์โค้ดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเป็นน้ำเปล่าแล้วกันนะคะ อ่าเมื่อเราสแกนเสร็จเรียบร้อยนะคะ รายการสินค้ามันก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรา ลองอีกสักหนึ่งชนิดละกัน อ่าหรือว่าหากเรานะคะไม่มีเครื่องสแกนเนอร์นะคะ อยากจะค้นหารายการสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าของเรานะคะ เราก็สามารถมาคลิกค้นหาได้นะคะ ตรงที่ปุ่มค้นหาตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นรายการสินค้าต่างๆขึ้นมา หรือหากอยากจะค้นหานะคะ ก็สามารถค้นหาได้เลยค่ะ เป็นคำนะคะที่เราจำได้ก็สามารถค้นหาไปได้เลยนะคะ เราก็เลือกสินค้าที่เราหรือว่าสินค้าที่ลูกค้านะคะ ต้องการจะซื้อมาได้เลยค่ะ เราก็เลือกมาหนึ่งชนิดเนาะ เอาละค่ะ และหากเรานะคะต้องการจะแก้ไขจำนวนอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนให้เรานะคะ กดที่ตรงนี้ค่ะ ตรงจำนวน เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ เราจะสามารถแก้ไขได้ทั้งจำนวนนะคะ แก้ไขราคาก็ได้นะคะ เช่นเราอยากขายต่ำกว่า แปดสิบเก้า บาท ก็สามารถแก้ไขไปได้เลยนะคะ ใส่ส่วนลดเข้าไปได้นะคะ หรือว่าจะลบแก้ไขต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้ในหน้านี้หน้าเดียวเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็คลิกบันทึกได้เลยค่ะ โอเค เพียงแค่นี้ค่ะสำหรับการแก้ไขออเดอร์นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ ภายในหน้าเดียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อออเดอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาในส่วนของการบันทึกกันเลยค่ะ เพื่อที่จะจ่ายเงินนะคะ ในส่วนนี้ค่ะเรานะคะก็ใส่ยอดเงินเข้าไปได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยรับเงินจากลูกค้ามาเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ไปได้เลยค่ะนี่ค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะคำนวณเงินทอนมาให้แบบเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยเราก็กด enter หรือกดยืนยันได้เลยค่ะ ก็เป็นการ ขายนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับในการขายหน้าร้านนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยนะคะ และในส่วนถัดมาค่ะ เมื่อเราทำการขายกันไปแล้วนะคะ อยากจะทราบรายละเอียดสรุปนะคะ รายงานว่าในแต่ละวันนะคะ หรือในแต่ละเดือนเนี่ยเรานะคะ มียอดขายมีกำไรเท่าไหร่บ้างนะคะ เราก็มาดูในส่วนของเมนูแอดมินตรงนี้เลยนะคะ และมาในส่วนของรายงานการขายนะคะ มันก็จะแยกย่อยให้เราแบบนี้เลยค่ะทุกคน เรานะคะก็มายกตัวอย่างเป็นรายงานการจำหน่ายสินค้าที่เป็นในส่วนของกำไรและกันค่ะ เมื่อเข้ามานะคะทุกคนมันก็จะให้เรานะคะเลือกตั้งแต่วันที่ค่ะว่าเราเนี่ยต้องการจะทราบรายงานจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ จะเป็นกี่เดือนกี่ปีสามารถเลือกได้เลยค่ะ ก็เป็นปฏิทินแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเรานะคะก็มาเลือกประเภทของรายงานนะคะ ว่าจะเอาเป็นรายงานแบบรวมอันดับขายดี เป็นยอดขายกำไร เอาแบบละเอียดหรือแบบตามประเภทนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะเอาจากนั้นกดพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกดพิมพ์นะคะ เราก็จะได้หน้าตาของรายงานสรุปนะคะ แบบละเอียดเลยนะคะ ก็บอกตั้งแต่รายการนะคะ ทุนจำนวนการขายนะคะ ราคาทุนกำไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งพิมพ์ให้ปวดหัวเลยนะคะ ทุกคนง่ายมากๆ และที่สำคัญนะคะ สามารถสั่งพิมพ์นะคะ ออกมาเป็นเอกสารเก็บไว้ได้ค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ มีเครื่องปริ้นนะคะ ที่ลง driver ไว้แล้วก็สามารถปริ้นเอกสารออกมาได้เลยค่ะเพียงแค่นี้ค่ะสำหรับ System POS นะคะ โปรแกรมบริหารร้านขายปลีกนะคะ ทุกคนง่ายและสะดวกนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถบริหารจัดการการขายจบได้เพียงหน้าเดียวค่ะ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ